สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะต่อยอดจากคลิปที่แล้ว
ใช่ค่ะ ครั้งที่แล้ว
Year หก
ค่ะ
ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นก่อนขึ้น
อืม
Year เจ็ดหรือ
Year เจ็ดค่ะ
Year เจ็ด ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมเลยเราย้อนกลับไปตอน Year หก เราบอกว่าน้องๆควรจะมีพื้นฐาน Mathematics กับ
ค่ะ อืม
English ที่ strong มากๆ เพื่อการต่อ่ยอดในการเรียนวิชาอื่นๆ
ใช
ในช่วง Year เจ็ด
ใช่
เป็นยังไงคะพี่ครูเปอร์
ค่ะ ด้วยความที่ช่วง Year เจ็ดอะค่ะ มันเปลี่ยน stage แล้วเนาะ เป็น Key Stage สามแล้วหลักสูตรใช
ใช่ หลักสูตรจะเริ่มเรียนยากมาก่ขึ้น
ยากมากขึ้นเนี่ย หมายความว่าโอเคแหละ คุณจะต้องมีการโฟกัสในวิชาที่เป็น Math และ English แต่ทีเนี้ยตัวเนื้อหาเนี่ย มันก็จะมีความยากมากขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องมีความโฟกัสกับมันมากขึ้นมาหน่อย เพราะ
ใช่ต้องให้มั่นใจว่าเข้าใจอยู่เสมอค่ะ
ใช่ทุกทุกทุก unit ที่เราเรียนเลย เพราะเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะเด็กจะได้เรียนตัวที่เป็น Science
Science เนื้อหา Science จะเข้มข้นมากขึ้น
ใช่เข้มข้นมากใช่ ถ้าเกิดความรู้ที่เป็นภาษาอังกฤษเราไม่ได้เข้มพออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องไปเรียนวิชาที่ต้องอ่านอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เรามีพื้นฐานที่ไม่ดี ทีเนี้ยพอมันไม่ได้มันก็อาจจะไม่ได้ในทุกๆวิชาเลย
ใช่ ใช่
นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม
ค่ะ
Math กับตัว English เองถึงจะต้องเข้มข้นแล้วก็ต้องให้เข้าใจจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ พื้นฐาน English ต้องดีเพื่อที่จะต่อยอดในการเรียน Science ที่มันเริ่มมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้นแต่จะบอกให้ว่าเหมือนกันค่ะ
ใช่
กลับกันคือไม่ต้องกังวล เพราะว่าเนื้อหา Science ถึงจะเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้ยากเกินเพียงแต่ว่าต้องมั่นใจว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของน้องต้องดีมากพอต่อยอดไปถึงเหมือนเดิมค่ะในเรื่องของ Activity น้องๆที่เริ่มโตขึ้น
อืม ไม่ได้ยากขนาดนั้น ต้องดีใช่ค่ะ อื ม
เริ่มเลือก Activity ที่ทำเพิ่มขึ้นเองมากขึ้น
Activity มากขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เริ่มให้เขาได้เลือกเรื่องที่เขาสนใจแล้วทำแล้วเล่นกีฬาหรือว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าคลับอะไรต่างๆ
อืมสนใจ เป็นดนตรีอ่ะ ต่าง
ที่เขาสนใจมันก็จะช่วยเสริมเรื่องเรื่องของความความชอบความถนัดของเขาขึ้นไปได้อีกค่ะ
ๆใช่ใช่ค่ะ
เราจะมาพูดถึงนอกเหนือจากการเรียนในโรงเรียนแล้วค่ะ
อืม
การสอบย้ายโรงเรียนอีกเช่นกั่นค่ะ
อืมใช
ในช่วง Year เจ็ดเนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงที่น้องๆเด็กผู้หญิง
อืม
ที่เขาจะสมัครย้ายโรงเรียนไปเรียนช่วง Year เก้า
เยียเก้าค่ะ
ในประเทศอังกฤษค่ะ โรงเรียนหญิงล้วนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหรือโรงเรียนที่top top ในประเทศอังกฤษจะสอบสมัคร สอง ปีล่วงหน้าเพราะฉะนั้นก็ช่วง
ล่วงหน้าอืม
Year เจ็ด จะเป็นช่วงที่น้องๆต้องเตรียมสอบเข้าโรงเรียนหญิงล้วนที่นู่นแล้วค่ะ โดยการสอบเข้าโรงเรียนหญิงล้วนที่นู่นค่ะ
ค่ะ
เขาจะใช้ข้อสอบที่เรียกว่า Common Entrance ค่ะ Common Entrance ก็จะสอบใน
อืม Common Entrance
สาม เรื่องก็คือวิชา Mathematics ค่ะวิชา English แล้วก็
Mathematics อืม
Science เห็นไหมคะย้อนกลับไปในเรื่องที่เราพูดถึงเลยคือพื้นฐาน
Science ค่ะมันจะไป
Math พื้นฐานเอ่อ English แล้วก็การเรียน
English
Science ของน้องเนี่ยจะต้องเริ่มเรียนเราเริ่ม
มันสำคัญ ใช่ค่ะ
เริ่มให้ความสำคัญแล้ว เพราะว่าน้องๆจะต้องใช้ในการสอบเข้า
อืม
จะสอบในช่วงเทอมหนึ่งของ Year เจ็ด
อืม
ค่ะ หรือช่วงประมาณเดือน November รวมไปถึงการ interview เหมือนกันของน้อ่งเด็กผู้หญิงค่ะ
ใช
ต้อง interview ในช่วงประมาณเทอมสองหรือเทอมสาม
ประมาณเทอมสอง
ของช่วง Year เจ็ด เหมือนกัน ย้อนกลับไปในเรื่องเรียนและเรื่องของ Activity มันก็สามารถเอามารวมกันเป็นเรื่องของการพูดคุยเรื่องที่เขาสนใจ
อืม ได้ สนใจ
เล่าเรื่องที่เขาสนใจไปต่อยอดในการ
ค่ะ
interview ได้ค่ะ